โอ้ย คนอะไรนี่สวยจังเลย สวยๆแบบเนี้ยต้องมีเทพบุตรมาโปรดแน่ๆเลยอ่ะอ้าย
โอ้ยอีลำยองมึงนี่สวรรค์ส่งมาเกิดจริงๆเลยสาธุ
โอ้ยแม่ก็พูดไปแต่มันก็จริงอะนะ
รวยแล้วก็อย่าลืมแม่ลืมน้องละกัน
อุ๊ฟ เทพบุตร พี่สันจ๋าวันนี้ลำยองอยู่บ้านคนเดียวเหงาเหงาไปอยู่กับเพื่อนลำยองนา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 พี่สันนะ
เอิ่ม
นะนะลำยองอยู่บ้านคนเดียวอ่ะกลัวกลัว
จะดีเหรอลำยอง
นะนะถือซะว่าพี่สันรับปากลำยองเลยแล้วกันนะ พี่สันเดี๋ยวพี่สันมานั่งก่อนนะคะ
แล้วจะไปไหนล่ะ นี่ อยู่คนเดียวระวังเหงานะ
ก็ต้องเจอเทพบุตรให้ได้เลย
จุดจบเธอคงจะไปไม่สวยถ้าหากเธอยังทำตัวเสียเสียเสียดายจริงๆเสียดายที่รู้จัก
อะไรของกูวะนี่ที่ต้องมาเจอแบบนี้
อุตส่าห์เทใจให้เธอไม่น้อยเธอยังทำลายมันไปซะงั้นเพราะความจอมปลอมเพราะใจเธอไม่